เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วมึง โดนแล้ว
ปลาใหญ่ไหม
ไปก่อน
มีไหม
นี่ปลานิล
ใครใครบอกนี่หรือว่า
พี่เดินดูเห็นเลย
อ๋อ
อยู่ริมริม
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
เท่าไหนได้ตัวตัวตัว
นี่ ห้านิ้วนี่ได้
ไปนะ
ปลานิลปลาอันนี้เป็นฝูง มันอยู่ตามดินนะ
ไปนะพี่
ลองไหม
ไม่บอก
เขียว แต่มันอยู่ริมริมนะ ลองไปดัก เบ็ดมีอยู่ห้าหลังโอ้โอ้นู่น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  ดูดูดูนู่น เบ็ดโค้งนะครับ เรียบร้อยแล้ว ปลาช่อนปลาช่อน อุ้ยหลุดพอแรงเลยเนาะ ได้นะครับหนึ่งแต้ม เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน มาดูครับ หลังที่สาม โอ้เบ็ดเก่าไหนอยู่ไหน
อยู่ หลังต้นไม้
ไม่โดนไม่โดน มาเอาบรรยากาศย่ำแรงครับ ฝากติดตามมั้งครับมีเป็นยังไงครับง่ายไม้มากครับ โอ้กบกบโดดครับ เหยื่อใส่เดือนครับ ไม้แรกของเฮา
ดูเหมือนไม่มีปลานะ แต่ปลามีเยอะนะ
เออมีอยู่นะ
ดูเหมือนไม่มีแต่มันมี ผมว่ายน้ำฝั่งนู้น นี่เท่าแขนนี่
อืม
ปลาดุกมันว่ายกับผมนี่ ผมว่ายไปว่ายมามันมึนไงน้ำมันวนไง
อืม
มันโผล่หัวไง หัวตั้งเลย จับแต่มันลื่นเนี่ย ขี้โคลนขึ้นเลย
ที่เดินวันนั้นอยู่ริมฝั่งนู้นหรอปะ
นั่นแหละฝั่งฝั่งที่ผมว่ายน้ำอะที่เขาเล่นน้ำมันชอบไปเล่นฝั่งนั้นนะ พี่เบ็ดไอ้ตรงนี้เคยได้กี่ตัวแล้ว
ไม่นี่เพิ่งมา
อ๋อ
เพิ่งมาลองครั้งแรก
เยอะไม่งั้นนกไอ้นี่ไม่ลงมากิน น้ำมันใสดีนะ แต่มันไม่มีต้นไม้ ใบไม้มัน
ไม้แรกของเขาครับ น้ำใสครับน้ำใส ลองมึงครับ ไม้เลยครับ โอ้ยหล่อนวะ เหยื่อไม่มีโอ้โหทำไมมัน รู้ว่าปลาเล็กมันกินหมดนะ ไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วมึง โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว
เชื่อหน่อยไหมจัน
โดนแล้วครับ
อืมผมนึกว่าหลุด อุ้ยอยู่หมอตัวนี้นะ
โอ้โหแต้มหนึ่งแต้มครับ ปลาเลยนี่ เออนี่ ปลานิลใช่ไหมนี่
อันนี้ก็
บ้านหมูเขาเรียกปลากระตึบหรือว่าอะไรวะปลานิลหรือปลาอะไรวะ
ปลาปลาสับไหมไอ้ปลากระสับปลาจับอะไร
เอ้าไปดูไหมเลย
โอ้โหนี่ครับ นี่ ได้แบบนี้นะหมูนะสักสามตัวนะ เรียบร้อย เราจะมาแกงส้ม โดยเซฟบ่าว แกงส้ม ใส่ ผักบุ้ง โอ้โหนี่ครับผลงานที่เรา ผลงานห่อไปเมื่อคืนครับ
บุ
ใส่ไป
ใส่ไป
กระชอน
ใส่มะนาวกับมะขามเปียกนะครับ แล้วเราก็มาหั่นมะนาวรอไว้
แกงส้มในทางใต้ต้องพูดใต้
ภาษาไทยก็เรียกเศร้ากับอันนี้เศร้าเศร้าข้ามเปียก
นี่เราก็มาคว้านลูกนาวก่อน คว้านเหรอป้าก็
ฟ้านหลงเน่าเศร้าข้ามเปียกเปลือง
อ๋อ โอเค
ถูกต้องเลย
มะนาวเราจะใส่สองลูกพอนะ
พอพอพอมันมีมาข้ามเปียกเลย
ทั้งเปลือกเลยใช่ไหม
ไม่ บีบน้ำไป
อ๋อบีบน้ำ
บีบน้ำ
นี่นี่คือแกงสี่ผักใช่ไหม แกงส้มสี่ผักใช่ไหม
หลังจากนั้นเรายีเครื่อง
ทำการยี่เครื่อง เพื่อให้มันละลาย
เกลือ
ชูรส
กับ
ผงชูรส
ผงชูรส
หลังจากนั้นเราก็ละลายให้เข้ากัน
น้ำมะขามเปียกที่เราได้ละลายไว้นะครับ
อะไรคางคก
ที่เราได้เศร้าไว้
มีแต่คางคกนี่ อยู่ไหนล่ะ ใช้ไปได้ไม่ต้องไม่ได้เลย
ลงทั้งถ้วยเลย
อืมเอาจับ เอาใส่เลยบุ
อืมมีการใต้ทำคลิปลง
น้ำเดือดนะครับ
YouTube
น้ำเดือดเราก็เริ่มใส่ปลา
ปอกขั้วปอกขั้ว
หลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องคนแล้วพี่
รอให้มัน
เดือด
เอากระทิตักฟองมันออกนะครับก็เอื่นว่าฟองข้าวครับ น่าจะใช่ ใช่ไหม
น่าจะเลย
ฟองที่มันขาว
โอ้ยเราถอดแม่
ไม่ได้ถอดถอดที่ไหน
ไอ้ปุ้มหรือเปล่า
ถอดที่ไหนครับพี่ผมแขวนคอไว้
ต้องใส่อยู่นี่อ่ะมึงเอาให้เป็ดไปแมทมึงอ่ะ
เรียบร้อย โดยที่เราไม่ต้องไอ้นี้เลยนะครับ
โอ้น้ำส้ม ส้มดีเนาะ เข้าตา ใส่หน้าหลบ โอ้ หวานขม
เอ๊ะลูกนี้ลุงกับกูรับหน้าเว้ย
วันนั้นมึงขมจริงอะ
พี่เกือบโดนเนาะ
ไอ้ลูกเชื่อ